มันเข้มข้นโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วเพราะว่ากำลังเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งนะครับไกลสุดก็ สภาหมดวาระวันที่ 23 หรือ 24 มีนาซึ่งก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากรณี ท่านนายกที่จะไปเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอันนี้ก็เป็นกรณีที่ เหมือนกับการเปลี่ยนสถานภาพ ของตัวท่านนายกเพราะก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้ไปเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดนะครับแต่มาในฐานะของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเป็นสมาชิกพรรคการเมือง สถานภาพมันก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้าง เปลี่ยนไปจากที่เป็นอยู่ อันนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นครับส่วนผลจะเป็นยังไง จะมีความเห็นอะไรตามมาอย่างไรอันนั้นผมไม่สามารถคาดคะเนได้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่พอเห็นภาพก็คือว่าท่านก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีอย่างระมัดระวังขึ้น เพราะวันนี้ท่านมีพรรคการเมือง ถ้าท่านสมัครสมาชิกพรรคเมื่อไหร่ก็เท่ากับมีพรรคการเมืองสังกัด
ค่ะ
ที่มีความชัดเจนแล้วในทางการเมือง
แต่ตรงนี้ถือ
ประชาธิปัตย์ก็ชัดเจนว่าให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินก่อน นะครับผลการเลือกตั้งออกมาอย่างไรแล้วก็ถือหลักระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเป็นหลักที่เรายืนหยัดมาตลอดที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับนั่นคือใครรวมเสียงข้างมากได้คนนั้นก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ไปเป็นฝ่ายค้าน
จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลขั้วเดิมเนี่ยมองว่ามีมากน้อยแค่ไหน
ผมตอบไม่ได้ครับ ประชาชนต้องตอบ เราไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไร พรรคการเมืองไหนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรและถ้าจะไปแบ่งขั้วเนี่ยมีกี่ขั้วขั้วไหนได้เท่าไหร่อันนั้นขึ้นอยู่กับการรวมเสียง ตอนจัดตั้งรัฐบาล ผมว่าก็แค่คาดเดากันไปแต่ข้อเท็จจริงต้องปรากฏ
อย่างเรื่องสภาเองการเมืองไปแล้วก็คืออยากให้นักการเมืองพรรคการเมืองรับผิดชอบตรงนี้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เรื่องนี้ทำยังไงคะ
ในส่วนประชาธิปัตย์เราคุยกันตลอดในที่ประชุมสสเราก็พูดกันในเรื่องของการที่จะต้องเข้าร่วมประชุมสภาโดยพร้อมเพรียงวิปของพรรคโดยเฉพาะท่านประธานวิปพรรคประชาธิปัตย์ท่านชินวรแล้วก็คณะวิปของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่เข้มแข็งวันนี้เกือบจะเรียกว่ามีบทบาทเด่น ในวิปของรัฐบาลคนหนึ่งที่เข้าไปช่วยคลี่คลายปัญหาแก้สถานการณ์หลายเรื่องครับในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเสาหลัก ของ วิปรัฐบาลคนหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ ประชาธิปัตย์ ทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์ครับ ผมเรียนผมกล้ายืนยันตรงนี้
ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงกังวลใจ
ไม่มีหรอกครับ ในส่วนของการทำหน้าที่ ในวิปรัฐบาลแล้วก็ในเรื่องของการที่จะเข้าร่วมประชุม
โอเค
ขอบคุณมาก